เป็นคนธรรมดาหน้าตาบดีอย่างใครเขา อายเป็นคนบ้านนอกมาจากอีสานพูดไทยก็ตกลาวเพิ่งจบม หกก็ยังประสาอีหยังดอกแค่อยากสิมีผู้สาวนำเขา
สวัสดีครับผมมื้อนี้พา ทีมงานมาไต้จีซอนครับผม
จีบสาวก็ยังบอกเก่งเคยเป็นแต่เด็กเลี้ยงควาย
นำโดย ขวัญใจคนเดิม
บอกเคยกิน เค เอฟ ซี พิซซ่าชาบูเคยกินแต่อ้อมบักหอยแกงหน่อไม้ก็ไข่มดแดงแล้วเธอจะรับได้ไหม
เตรียมหลุมเพื่อให้จีซอนลง
ลงโทษให้แน่ผู้สาวไอ้บอได้เว้าเล่นเล่น
แลนลง
จีบผู้สาวบ่เป็นก็เห็นใจอ้ายแน่
ทีมงานคุณภาพครับอยู่กลางทุ่งนาเหมือนเดิม
ถึงแม้ว่าอ้ายบ่หล่อหน้าตาไอ้คือหมาวอแต่ถ้าได้รักใครแล้วก็รักจริง ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมาน
เปิดไฟเสียงไอ้จิ้งหรีด
ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย
กับหลอดไฟหนึ่งหลอด
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหม
เขาบ่เขาบ่รู้เลย
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมาน ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย
นี่ปั่นปั่นคูต้องปั่นแบบขึ้นถ้าสั้นมันแล่นเขาไ่ได้
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ
ปั่นคูจักหน่อยหนึ่ง
มาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมคุยน้องคอกหนึ่ง
โอเค ตอนนี้เขาก็เปิดลำโพงล่อนะครับล่อ
สิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
ล่อเสียง
สิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
ล่อเสียงแมง มาแล้วเอาไม้เลีย
คุยน้องคอกหนึ่ง
นะเห็นว่ามาแล้วตัวนึง มาแล้ว ใส่น้ำเพื่อเพื่อให้แม่มันบินหนีเห็นปะ ใส่น้ำเพื่อให้โบบินหนี มาแล้ว เกี่ยวพื้นที่มันแล่นได้ง่ายๆ อ่า มันก็สิบินเข้ามาเนี่ยเห็นว่าเนี่ยบินเข้ามาแล้วนะ มา ฮะ นี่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 
น้าอุดมสมบูรณ์เนี่ย
มาเด้อครับ
รู้ตัวเป็นแค่มาวัดยังอยากจะเด็ดดอกฟ้าเธอสวยกว่าเทพธิดาแต่เรานั้นเป็นซาตานหากเจอเป็นดาวบนฟ้าจะบินลงมาต้องดมกาวถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่คงต้องลองดูสักที
อยู่กับ พานอ้นครับวันนี้ ตามเคย จากคลิปที่แล้วเขาบอกว่า กับแก้ยังเหลือรอดไหม แต่คลิปนี้มาแล้วครับผม
สาวไอ้บอได้เว้า
เรามากำจัดปัญหา
จีบสาวบ่เป็นก็เห็นใจอ้ายแน่
อัน แมงกีซอน แมงกีซอนนี่มันเป็นมีปัญหาอย่าง
ถึงแม้ว่าอ้ายบ่หล่อหน้าตาไอ้คือหมาวอแต่ถ้าได้รักเธอแล้วก็รักจริง
กินเขา มันกัดคอ แมน มันกัดต้นคอเขาก็ต้องกำจัด อันนี้คือเคลียร์ดิน อ่าเห็นไหมมันเลี้ยนอะไรนะมาแล้วนะ อ่าเคลียร์ดินมาแล้วผู้ดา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 
น้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหม ไม่รอแต่ว่าหากินมา ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่ากล้วยพี่หลาย ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่ต้นน้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมาน ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่ากล้วยพี่หลาย ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่ต้นน้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง สิให้คุยน้องคอกหนึ่ง สิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับผม
สิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
โอ้ โอ้ นนที่เขาวะ แนวเอาแนวบังเสร็จแล้ว
มันบัง
ถึงแม้ว่าอายบ่รอ
นี่เนาะ
มันติดสายมัน
หน้าตา หมาวอ
ไม่คือไปถังไปน้อยวะเนาะที่ถังไว้ด้วยเนี่ย
บอกอะไรนะปก
อืม
เขาเรื่อยอยู่
อืม
ไม่รอแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่ากล้วยพี่ลาย ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่ต้นน้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหม ถึงพี่ไม่รอแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่ากล้วยพี่ลาย
นี่ประมาณ อ่าบ่ห้าชั่วโมง
ว่าบ่ต้นน้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหม
แต่ว่ามันหนังหมาเลยได้อผู้ละบาทเนี่ย
รอบสามรอบสาม
ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่ากล้วยพี่ลาย
เราเปลี่ยนลำโพงใหม่ครับผมรอบนี้ครับเปลี่ยนลำโพงไหม
น้ำใจมาเป็นแฟนกับอายได้ไหมสิให้
โอ้ รอบนี้เป็นยังไงบ้าง ว่านะ
คุยน้อง
พอได้ครัวพอได้ครัว
ให้คุยน้องคอกหนึ่ง สิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
โอ้ดังคักตัว
เขาไว้บาทเนี่ยคุณนะ วังนึงประจัดจ้านต้นหุลาเบิ่งรู้หน่อยมาแล้ว
อืม
ยอมมาเป็นแฟนอายอายให้คุยคอกหนึ่งได้ขอเจ้าเนี่ยถึงแม้ว่าอายบ่รอหน้าตาไอ้คือหมา
เราได้ลำโพง surround ครับผมลำโพง surround
จริง
<laughs>
ถึงพี่ไม่รอ
โอ้มาแล้วไว้อ้น
หากินมา
เลยลอง
คุณน่ะ
ถึงว่าพี่
โอ้โอ้แลนเต็มเลยวะ
แต่ว่ากล้วยพี่ลาย ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ มาเป็นแฟนกับอายได้ไหม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมา